ก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่า North Pacific Bank เนี่ยไอตัวสินเชื่อที่คนไทยยืมได้เนี่ยมันถูกกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยหรือไม่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมได้เข้ามาดูหน้าแอปหรือเว็บไซต์นะครับของไอตัวสินเชื่อธนาคารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย North Pacific Bank เนี่ยก็คือรายละเอียดเนี่ยทำหน้าตามาได้ดูดีนะครับผมแต่ลักษณะหน้าตาการขอสินเชื่อแบบนี้นะครับสามารถสันนิษฐานได้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นสินเชื่อนอกระบบอย่างแน่นอนนะครับในส่วนวงเงินนะครับสามารถขอวงเงินได้เนี่ย 50,000 บาท แล้วก็ระยะเวลาการกู้ยืมเนี่ยตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 60 เดือนนะครับผมแล้วก็รายการผ่อนต่องวดเนี่ยเขาจะอยู่ที่ดอกเบี้ยเนี่ย 2%นะครับสำหรับ 6 เดือน แล้วก็ดอกเบี้ย 3% สำหรับ 12 เดือน ดอกเบี้ย 4% สำหรับ 24 เดือนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ย 5% สำหรับ 36 เดือน ดอกเบี้ย 6% สำหรับ 48 เดือน แล้วก็ดอกเบี้ย 7% สำหรับ 60 เดือนนะครับผมลองกดเครื่องคิดเลขดูแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะต้องการวงเงิน 50,000 บาท แล้วผ่อน 60 เดือนเนี่ยผมลองเอา 891.66 เนี่ยคูณ 60 เดือนละ มันจะเสียดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับก็คือ 50,000 เสียดอกเบี้ย 3,500 บาท ในตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มให้เราสมัคร แล้วก็จะมีเนี่ยเบอร์ลูกค้าที่กู้สำเร็จให้เราดูนะครับทางหน้าเว็บไซต์ตรงนี้ หน้าเว็บไซต์ประมาณนี้เลยนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อนี้นะ เอาชื่อตัวนี้นะ ไปเช็คในธปท.ให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆ เห็นกันจะๆนี่นะครับ ชื่อธนาคาร North Pacific นะครับ ผมกดค้นหา การค้นหาในธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่มีธนาคาร North Pacific อยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นการยืนยันได้แล้วว่าสินเชื่อตัวนี้นะครับไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ในส่วนหน้าของเว็บไซต์นะครับมันจะต้องสมัครแล้วก็จดทะเบียนในการเข้าสู่ระบบตรงนี้ก่อนด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีบริการเกี่ยวกับนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับบริการออนไลน์เนี่ยถ้าเพื่อนๆคลิกเข้ามาที่หน้าตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็นหน้า LINE แอดนะครับผมแล้วก็จะขอสินเชื่อได้อย่างไรบ้างนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยการทำการตรวจสอบใส่ชื่อนามสกุล การขอยื่นสินเชื่อเนี่ยใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงในการอนุมัติ แล้วถ้าถามว่าจะตรวจสอบสินเชื่อได้อย่างไรบ้างนะครับสามารถตรวจสอบได้ที่ศูนย์บุคคลนะครับผมอนุมัติไม่เกิน 2 ชั่วโมง แล้วก็จะขอยกเลิกได้ไหมนะครับคำถามยอดฮิตหลายๆคนที่สงสัยนะว่าสินเชื่อแต่ละตัวเนี่ยมันยกเลิกได้ไหมนะครับสินเชื่อตัวนี้นะเมื่อยื่นสินเชื่อแล้วโดยทั่วไปไม่สามารถยกเลิกได้นะครับต้องฟังไว้ ให้เข้าใจกันนะครับ สินเชื่อนะครับ ยื่นขอสินเชื่อแล้ว ถ้าเราผ่านนะ ยกเลิกได้หมด ไม่เอาได้หมดนะ เป็นแค่การขอสินเชื่อเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเครดิตเราเนี่ยมีการขอสินเชื่อ มีการขอวงเงินได้เท่าไหร่ การที่เราจะเอาหรือไม่เอาสินเชื่อนั้น ไม่เกี่ยวกับทางกฎหมายครับทุกคนต้องมีสตินะครับ ลักษณะนี้นะครับ ยื่นขอสินเชื่อแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ อันนี้ผิดปกตินะครับ อันนี้เข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่นะครับ ผมไม่การันตีนะครับว่าหลอกลวงหรือไม่หลอกลวง เพราะผมยังไม่ได้ลองยื่นขอและยื่นสมัครสินเชื่อตัวนี้ ผมจะไม่การันตีนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้ หลอกลวงหรือเปล่า แต่ ผมเช็คทางแอปธปท.แล้วไม่มีรายชื่อชื่อนี้อยู่นะครับ วิธีการขอวงเงินค่างวดนะครับ วิธีการชำระสามารถนำบัตรประชาชนไปชำระได้ที่เซเว่นสำหรับใครที่ขอสินเชื่อตัวนี้ไปแล้วนะ แล้วถ้าใครมีข้อมูลชื่อสินเชื่อตัวนี้นะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเล่ารายละเอียดต่างๆให้กับเพื่อนๆฟังได้นะครับ ช่องทางติดต่อธนาคารนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะ วงเงินสินเชื่อยกเลิกบัญชีเนี่ยยกเลิกไม่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาลองสมัครสินเชื่อตัวนี้ให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าสินเชื่อตรงนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธปท.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยก็รบกวนนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะลองสมัครหรืออะไรเนี่ยพิจารณาดูดีๆ แล้วก็มีสติเยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าปลอดภัยแน่นอนเลย ไม่โอนเงินก่อนทุกกรณี ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ มีสตินะครับ แล้วก็ขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อให้ผมนะครับมีกำลังใจในการทำคลิป และก็หาข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ